สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง myyouis นะคะวันนี้หยกมีเรื่องแย่ๆจะมาบอกค่ะ ก็คือว่าหยกเล่นซากุระตามปกติคือออกจากเกมนะคะพอ วันนี้นะคะก็คือว่าเกิดเหตุการณ์ก็คือพอหยกเข้าเกมซากุระนะคะพอมาเจอหน้าเกมนะคะปรากฏว่าเล่นต่อหายค่ะทุกคนแล้วก็จุด save ของน้องหยก ที่หยก save ไว้หายไปหมดเลยค่ะทุกคน ไม่รู้มันเป็นสาเหตุเพราะอะไรนะคะของหยกเลยหายไปหมดเลยนะคะทุกคนแต่ว่า ของพวกพี่หยกดูโฆษณาแล้วไม่หายนะคะทุกคนแต่ทุกคนดูดิ เสื้อที่น้องหยกนะคะ ซื้อมาทั้งหมดอะ หายไปหมดเลยทุกคนก็คือเป็นโฆษณาหมดเลยนะคะ แล้วก็รวมของผู้ชายไม่รู้ว่ารวมของผู้ชายหรือเปล่านะคะ ไม่อย่างนั้นคือมันหายหมดเลยนะทุกคนน้องหยกไม่ได้จัดจ้องไม่ได้ทำอะไรหยกไม่ได้ลบเกมเลยนะคะทุกคนอยู่ดีๆอ่ะ มันทุกอย่างที่หยก save ไว้หายหมดเลยค่ะทุกคนรวมทั้งตัวละครอื่นๆด้วยก็ไม่รู้นะคะแต่ตัวละครที่เป็นอย่างนี้นะคะ มันยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ มันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเสื้อน้องหยกของบอยและ เกิร์ลเฮ้ยของบอยก็หายค่ะทุกคนหายไปหมดเลยอ่ะ แล้วแถมอันที่หยก save ไว้ก็หายไปพร้อมด้วยนะคะโอ้น่าเซ็งมากเลยค่ะคือของน้องหยกที่หยกทำดูโฆษณาทั้งหมดอุตส่าห์ดูมาตั้งนานหายหมดเลยค่ะทุกคนโอ้เซ็งอ่ะ แล้วมันมีชุดที่หยกอยากใส่มากแล้วหยก ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ เกิดเหตุการณ์คือ ของที่หยก save ไว้และอันที่หยกดูโฆษณาหายหมดเลยค่ะไม่มีอันไหนเหลือเลยนะคะ โดยเฉพาะ พวกนี้นะคะ น้องหยกก็เลยงงมากเลยนะคะว่าทำไมมันหายไปหมดเลยซึ่งหยกไม่ได้ลบเกมไม่ได้ทำอะไรกับมันหยกไม่ได้เริ่มใหม่เลยนะทุกคนคือหยกอะ เมื่อวานก็ยังเป็นของหยกเหมือนเดิมหมดเลยนะคะคือของปกติหมดเลยเนาะ จากนั้นนะคะ พอหยกเล่นวันนี้นะคะหายไปเลยค่ะทุกคนหายทั้งเสื้อ ทั้ง ของที่หยกดูโฆษณาน่าจะหมดนะคะทุกคนดูแป๊บ แล้วดูทุกคนชื่อก็เปลี่ยนด้วยหยกไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กเพราะอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนดูดิ ของหยกที่หยก save ไว้หายหมดเลยทุกคน เสื้อ ของ item แล้วก็อื่นๆหายหมดค่ะทุกคนยกเว้นตัวละคร3ตัวนะคะที่หยกได้ดูโฆษณาเนาะ ไม่ต้องมันไม่หายค่ะทุกคนแต่ว่า เสื้อ ผมน่าจะอื่นๆหายหมดเลยค่ะทุกคนไม่มีอันไหนเหลือเลยอ่ะโหแต่ว่าเหลือเสื้อที่ไม่ได้ต้องดูโฆษณานะคะทุกคนไม่หายแต่ว่าเสื้อที่ต้องดูโฆษณาหายหมดเลยค่ะทุกคนแล้วแบบนี้หยกจะเล่นคลิปยังไงล่ะทีนี้ หยกต้องกลับไปดูโฆษณาใหม่นะคะทุกคนหรือหยกปิดเครื่องหรือเปล่า เพราะหยกไม่ได้ปิดเครื่องมานาน ตัวเซฟของหยก หายดันหายไปหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้มันอยู่ที่อะไรกันแน่คะอยู่ที่เครื่องหยกหรืออื่นๆ เนี่ย เป็นหลายครั้งคือเพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนมีใครเคยเป็นเหมือนน้องหยกบ้างคอมเมนต์มาทีนะคะคือหยกก็เป็นนะคะทุกคนคือ ทั้งเซฟของน้องหยกนะคะหายหมดทุกอันเลย หรือน้องหยกนะคะปิดเครื่องไว้นะคะตอนเช้าเนาะไปโรงเรียนแล้วก็พอกลับมานะคะก็หยกยังไม่ได้เข้าเล่นซากุระเนาะ พอตอนกลับมาที่บ้านนะคะทุกคน ดันไม่เจอของค่ะหายหมด แต่หยกก็งงหน้าเกมก่อนนะคะว่าทำไมเล่นต่อของน้องหยกถึงหายนะคะ แล้วพอไปหยกไปดูอีก มันก็ พอเข้าไปหยกยังไม่งงพอมาเจอหน้าเกมก็ยังไม่งงมากนะคะพอเข้ามา ปรากฏว่าหายหมดค่ะทุกคน <laughs> หรือ มันอยู่คนสร้างหรือเปล่าทุกคน มีใครรู้ช่วยบอกทีนะคะเพราะว่าเมื่อวานเหตุการณ์คือหยกก็เล่นได้ตามปกติของน้องหยกก็ยังอยู่ครบนะคะ แล้วจากนั้นหยกก็ปิดเครื่องนะคะทุกก็ตอนเช้านะคะตื่นมาไปจะไปโรงเรียนไงคือปิดเครื่องนะคะพอปิดเครื่องแล้วนะคะ พอกลับมาถึงร้านนวดนะคะ ยายก็ให้ ได้โทรศัพท์นะคะคือเล่น Roblox เนาะแต่ยังไม่ได้อัดนะคะทุกคนก็คือไม่ได้ลงอัดเนาะ คือหยกจะมีความลับบอกคือแอบเล่น ไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคนก็คือ เกมมาร์เกอร์นะคะซึ่งหยกถ่ายไม่ได้ซึ่งหยกถ่ายได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าหยกนะคะไม่มีหูฟังค่ะกลัวเสียงจะไม่ได้ยินนะคะก็เลย ต้องใส่หูฟังก่อนถึงจะถ่ายได้นะคะ แล้วหยกก็เกิดปัญหายังยิ่งใหญ่เลยค่ะหรือว่ามันอยู่ที่คนสร้างหรือว่า เครื่องของน้องหยกกันแน่ หายไปหมดเลยเหมือนแบบหยกไม่ได้ดูโฆษณาเลยคือหยกดูนะคะ ยังจำคลิปที่หยกทับได้ไปหยกใช้ชุดอื่นนะคะทุกคนในเกมซากุระ แต่ดันหายไปทั้งหมดเลยค่ะแล้วทรงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปดูเลยนะคะ อยากรู้ ไอเทมมันต้องหายทุกคนเพราะว่า หายไปแน่นอน น่ะทุกคน ดูดิ มีของบางอันล็อกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วหยกปลดล็อกแล้วนะคะ แต่มันเป็นความบั๊กค่ะทุกคน โอ้ยเซ็งอะแล้วหยกต้องกลับไปดูโฆษณาใหม่ซึ่งมันนานนะคะทุกคนหยกทำมาตั้งแต่หลายวันที่แล้วนะคะ ปรากฏหายหมดค่ะโห แก้ด่วนเลยหรือว่ามันอยู่ที่หยกปิดเครื่องแล้ว มันรีเซ็ตใหม่เหรอ งงอะ น่าจะอยู่ที่คนสร้างนะคะหรือไม่ก็อย่างอื่นนะคะทุกคน ใครก็งงเหมือนน้องหยกบ้างช่วยบอกทีนะคะใครเป็นอย่างนี้บ้างก็ช่วยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าเคยเป็นไหม เพราะว่าของหยกก็เคยเป็นมาแล้วนะคะรอบอันนี้คือรอบที่หนึ่งครั้งแรกที่หยกเป็นนะคะทุกคน พอตอนเข้ายังไม่ค่อยงงมากนะคะ พอเข้าไปในเกมแล้ว งงจัดเต็มแบบ งงมากอะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะมีสถานการณ์เกิดขึ้นเนาะ คือเป็นความบั๊กนะคะไม่ได้มาอัดคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ